นายชวนหลีกภัย นายชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีลำดับที่ 20 เป็นนายกรัฐมนตรี2สมัยคือสมัยที่ 1 2535 และสมัยที่ 2 2540 2544 เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 11 สมัยโดยเคยดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรและผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร เป็นนักการเมืองที่ได้รับสมญานามว่าใบมีดโกนอาบน้ำผึ้ง หลังจากบริหารประเทศสมัยที่2มาจนสภาผู้แทนราษฎรใกล้ครบวาระนายชวนหลีกภัยจึงประกาศยุบสภาเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2543 การเลือกตั้งทั่วไปที่มีขึ้นเมื่อในวันที่ 6 มกราคม 2544 พรรคไทยรักไทยได้เสียงมากที่สุดและเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลดร.ทักษิณขีดล่างชินวัตรหัวหน้าพรรคได้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยนายชวนได้ขึ้นเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรสมัยที่ 3 ในวันที่ 11 มีนาคม 2544 วันที่ 20 เมษายน 2546 เมื่อครบวาระการดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคของนายชวนหลีกภัยนายบัญญัติบรรทัดฐานได้รับการเลือกตั้งจากที่ประชุมใหญ่พรรคประชาธิปัตย์ให้เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่โดยนายชวนได้รับการเสนอชื่อให้เป็นประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ นายชวนหลีกภัยจึงเป็นนักการเมืองที่มีภาพลักษณ์ทางการเมืองที่ยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตยยึดมั่นในระบบรัฐสภาเป็นผู้เดินทางสายกลางไม่ก้าวร้าวรุนแรงและมีภาพพจน์ความซื่อสัตย์สุจริตมัธยัสถ์มีชีวิตความเป็นอยู่อย่างเรียบง่ายปัจจัยเหล่านี้ทำให้นายชวนได้รับการยอมรับจากประชาชนในวงกว้างโดยเฉพาะในภาคใต้เมื่อมีการชูประเด็นนายกคนใต้หลังจากที่เคยภาคถูมิใจกับพลเอกเปรม ติณสูลานนท์นายกรัฐมนตรีที่มาจากภาคใต้